กินเห็ดทุกวัน ร่างกายจะเปลี่ยนยังไง ถ้าพูดตรงๆเลยเห็ดเนี่ยเป็นอาหารที่แปลกที่สุดอย่างหนึ่งในโลก มันไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ แต่คือเชื้อรา ใช่แล้วฟังไม่ผิด มันอยู่ในอาณาจักรเดียวกันกับราที่ขึ้นขนบนขนมปังเก่าๆนั่นแหละ แต่คนเรากลับเอามันมาปรุงอาหารสารพัด ทั้งโปะบนพิซซ่า ใส่ผัดผัก ทำแกง ทำซุป บางทีก็เอามาอบแห้งกินเล่น แล้วหลายคนก็เชื่อว่าเห็ดคือ superfood ที่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แต่ถ้าลองกินทุกวันล่ะ ร่างกายเราจะเปลี่ยนไปยังไงจริง ๆ ก่อนจะไปถึงคำตอบ ลองมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ เห็ดไม่ใช่อาหารธรรมดา แต่มีดราม่าในตัวมันเองตั้งแต่โบราณ คนอียิปต์เชื่อว่าเห็ดคืออาหารแห่งความเป็นอมตะ คนจีนใช้เห็ดเป็นยามาหลายพันปี ส่วนฝั่งยุโรป พวกเขากลับกลัวเห็ด เพราะมีคนตายเพียบจากการกินผิดชนิด สรุปแล้วเห็ดคือดาราใหญ่ในวงการอาหาร ที่บางทีถูกสรรเสริญ บางทีก็ถูกด่า แล้วแต่ยุคสมัย สมมุติคุณเริ่มกินเห็ดทุกวัน วันแรกๆคุณอาจจะรู้สึกดี รู้สึกว่าฉันนี่มันสาย healthy เพราะเห็ดแคลอรี่ต่ำ อุดมด้วยสารอาหารมากมาย กินแล้วไม่อ้วน แถมยังช่วยให้อาหารอื่นๆ อร่อยขึ้นด้วย ผ่านไปสักอาทิตย์ คุณก็เริ่มคุยกับเพื่อนว่า ฉันแข็งแรงนะ กินเห็ดทุกวัน จะเบรกก่อนดีกว่า มาลองดูว่าจริง ๆ แล้วในร่างกายเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกที่ต้องรู้คือเห็ดมีใยอาหารสูง และเป็นแหล่งวิตามินกับแร่ธาตุที่น่าสนใจ อย่างเช่นวิตามิน B หลายชนิดที่ช่วยร่างกายสร้างพลังงาน ถ้าไม่มีพวกนี้คุณจะเหมือนมือถือที่แบตเหลือ 1%ตลอดเวลา ที่พีคคือบางชนิดยังให้วิตามินดีได้ด้วยถ้าโดนแสงแดด ซึ่งขัดแย้งนิดๆ เพราะเห็ดส่วนใหญ่ปลูกในที่มืด แต่ถ้าโชคดี คุณอาจจะได้แสงอาทิตย์แบบกินได้จากเห็ดที่คุณซื้อมานั่นเอง นอกจากนั้นเห็ดยังเต็มไปด้วยสารที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน อย่างเบต้ากลูแคน มันเหมือนครูฝึกทหารตัวจิ๋วที่ไปปลุกเซลล์เม็ดเลือดขาว ให้ทำงาน เฮ้ ตื่นตื่นมีเชื้อโรครออยู่ไปจัดการสิ ถ้ากินทุกวันร่างกายอาจต้านหวัดได้ดีขึ้นบ้าง อย่างน้อยก็ไม่ต้องติดหวัดง่ายเหมือนเดิม แต่ก็อย่าหวังว่าจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ลองไปเลียราวบันไดรอดไฟฟ้าดูสิ ต่อให้กินเห็ด 10 กิโลก็ไม่รอด อีกจุดที่น่าสนใจคือเห็ดมีสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่าเออร์โกไทโอนีน ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันไม่ให้เซลล์ร่างกายพังง่ายๆ การกินเห็ดทุกวันก็เหมือนเอาผ้าขัดเงามาขัดเซลล์ทำให้ร่างกายชะลอการเสื่อมได้บ้าง ถึงจะไม่ได้ทำให้คุณกลับไปอายุ 18 อีกครั้ง แต่ก็ช่วยไม่ให้โทรมเร็วเกินไป แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าเห็ดคือของวิเศษ กินแล้วจะกลายเป็นอมตะ เพราะต่อให้กินทุกวัน คุณก็ไม่ได้จะมีพลังฮิลตัวเองเหมือนวูล์ฟเวอรีน และที่แน่ ๆ มันไม่ช่วยแก้เมาค้าง อย่าหวังว่ากินเห็ดแล้วเมื่อคืนจะดื่มได้หนักขึ้น เห็ดไม่ใช่ของขลังแบบนั้น แล้วเห็ดแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะ เห็ดแชมปิญองหรือเห็ดกระดุมขาวก็ดีแต่เบสิกหน่อย เห็ดหอมชิทาเกะรสเข้มกว่า และมีสารที่อาจช่วยลดคอเลสเตอรอล เห็ดนางรมดูหรูหรานิดๆ กินง่าย มีประโยชน์เพียบ ส่วนเห็ดหลินจือก็ขึ้นหิ้งเลย ใช้ในยาจีนโบราณ เชื่อว่าช่วยให้แข็งแรง ลดความเครียด มีขายเป็นแคปซูลราคาโหดๆด้วย แต่เรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ ยังถกเถียงกันอยู่ กินเห็ดทุกวันยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะ เพราะไฟเบอร์ในเห็ดไปเลี้ยงแบคทีเรียดีในลำไส้ทำให้การย่อยดีขึ้น ถ้าแปลแบบชัดๆ คือ เห็ดอาจช่วยให้คุณเข้าห้องน้ำได้ดีขึ้น ง่ายขึ้น และสม่ำเสมอขึ้น เห็นไหมกินเห็ดทุกวันก็อาจได้ของแถม เป็นสุขภาพลำไส้ที่ฟิตปั๋งไปเลย แล้วมันมีข้อเสียไหม มีสิ อย่างแรกคือถ้ากินเยอะเกินไป คุณอาจจะได้แก๊สฟรีๆ จากไฟเบอร์ที่มากเกินไป กินเห็ดถาดใหญ่ทุกวันแล้วออกเดท รับรองว่าบรรยากาศโรแมนติกจะกลายเป็นคอมเมดี้แน่ๆ อีกเรื่องคืออย่าไปลองเสี่ยงกินเห็ดป่าด้วยตัวเอง เพราะเห็ดบางชนิดพิษแรงชนิดที่คำเดียวจอดเลย คนที่เชี่ยวชาญจริง ๆ อย่างในอิตาลีหรือญี่ปุ่น ยังต้องสืบทอดวิธีเลือกเห็ดจากรุ่นสู่รุ่น คุณจะไปเดาสุ่มๆไม่ได้เด็ดขาด กินเห็ดทุกวันยังอาจสร้างเอฟเฟกต์หลอกตัวเองได้ด้วยนะ แบบฉันแข็งแรงนะ เพราะฉันกินเห็ด ทั้งที่ชีวิตจริงคุณยังนอนดึก ดื่มน้ำอัดลมและกินของทอดไม่หยุด แบบนี้เห็ดก็ช่วยอะไรไม่ได้ เหมือนมันนั่งถอนหายใจในท้องคุณว่า ฉันก็พยายามแล้วนะ แต่ชีวิตเธอนี่มันยับจริง ๆ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือเห็ดถือว่าเป็นอาหารที่ยั่งยืน ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าการเลี้ยงสัตว์ ถ้าแทนที่เนื้อบางมื้อด้วยเห็ด โลกก็จะลดภาระสิ่งแวดล้อมลงได้จริง ๆ ดังนั้นการกินเห็ดทุกวันก็อาจทำให้คุณได้ความรู้สึกเท่ๆว่าฉันช่วยโลกไปในตัวด้วย แต่ถ้าอวดมากไปเพื่อนอาจจะเลิกชวนไปกินข้าวก็ได้นะ <laughs> สรุปคือกินเห็ดทุกวันทำให้ร่างกายได้ใยอาหาร วิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน คุณอาจจะรู้สึกสดชื่นขึ้น ขับถ่ายดีขึ้น และสุขภาพดูดีขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นอมตะ หรือว่ามีเห็ดงอกออกจากหัวแน่ ๆ ดังนั้นเห็ดเป็นอาหารที่ดี แต่ไม่ใช่ฮีโร่เดียว มันทำงานเก่งเมื่ออยู่ในทีมอาหารที่สมดุล กินแต่เห็ดทุกวันไม่ทำให้คุณแกร่งเหนือมนุษย์ แต่กินเห็ดเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย จะทำให้สุขภาพคุณแข็งแรงได้จริง ๆ แล้วคุณล่ะ กล้าลองกินเห็ดทุกวันดูไหม เพื่อพิสูจน์ว่าร่างกายจะเปลี่ยนยังไง ถ้าชอบสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงด้วยนะ